สวัสดีค่ะ วันนี้กาหลงจะมาแนะนำวิธีการเพาะเมล็ดนะคะ อันนี้ก็คือพีทมอสผสมมูลไส้เดือนที่เตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเราก็ต้องเจาะก้นรูไว้ ข้างล่างรองไว้ หินภูเขาไฟหรือว่ากาบมะพร้าวก็ได้ค่ะ ยากันราจะใช้ตัวนี้นะคะ ผสมน้ำ สิบถึงสิบห้า ซีซี แล้วก็ลดลงไปเลยค่ะ จนกว่าพีทมอสจะเปียก แล้วก็ตกแต่งหน้าดินเบาๆ นี่ค่ะ ให้ให้น้ำทะลุอันนี้ออกมาก็พอนะคะ หลังจากนั้นเราก็โรยเมล็ดเลยค่ะ อันนี้เป็นเมล็ด แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด นะคะ แล้วจะมาอัปเดตให้ดูว่ากี่วันงอก ตกแต่งหน้าดินแล้วก็โปรยเบาๆ นี่ค่ะ โรยลงเบาๆ ไม่ต้องกดนะคะ โรยลงไปเลยค่ะ โรยห่างๆ แค่นี้ก็คือเสร็จค่ะ ก็คือเราเอาเข้าถุงปิดฝาไว้ประมาณ สี่ห้า เดือน แล้วค่อยเปิดใส่ปุ๋ยนะคะ และเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูว่ากี่วันงอกนะคะ ขอบคุณค่ะ